เราได้ข่าวล่าสุดว่าเหมือนว่าถ้าเรายังไม่ดังพอเราจะแบบไม่เปิดตัวว่าเป็นแฟนกับพี่โออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่จันจิไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคะจันจิพูดว่าถ้าจันจิแบบว่าไม่มีผลงานเราไม่อยากพูดอะไรเราไม่อยากแบบว่ามาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์อะไรส่วนจันจิอยากจะทำงานตรงนี้ให้คนรู้จักในฐานะจันจิคนคนนี้ดีกว่า
หรือว่าส่วนตัวเรายังรู้สึกว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่ค่อยมีผลงานให้ใครรู้จักเยอะอะไรตอนนี้อยู่ไหมครับ
จันจิก็คนอาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าเราค่อยๆทยอยถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะไม่ใช่ ยังไงอะผลงานที่แมสที่คนจะมาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลานิดนึงจิว่า
เหมือนเราซีเรียส
คนก็จะ
ก็อาจจะซีเรียสใน moment แรกอะค่ะแต่ว่าเราก็รู้ว่าเราตอบอะไรไปอะค่ะแบบความต้องการที่เราตอบไปคงรู้หมดอะค่ะแต่ว่า มันออกมาเป็นอย่างนั้นเราก็ทำใจอะ
เหมือนเราซีเรียสว่าคนรู้จักเราในนามของแฟนมาริโอมากกว่าผลงานของ
เออแฟนมาริโอ
ยังค่ะพี่
เรา
เออ
<laughs> ไม่อาจจะเป็นอย่างนั้นที่รู้จักในแบบว่ากับข่าวเป็นข่าวกับพี่เขาอะค่ะก็เลย อาจจะน้อยใจหน่อยค่ะแต่ก็พยายามทำงานตรงนี้ให้เต็มที่อะค่ะพยายาม
ใน
จริงๆไม่ต้องอะไรมากก็เปิดตัวได้หรือเปล่า
โอ้ยจริงๆว่ามันไม่อะจริงๆว่าขอทำงานตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะคะ
เออ เออ
ค่ะ
เราแสดงว่าเราค่อนข้างจะซีเรียสหรือเปล่าว่าแบบเออเรากับพี่โอแบบดูต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นแบบตัวท็อป
กลัวคนมองว่าเราไปเกาะเขา
เออ
เราก็มีมุมมองว่าเราอย่างนั้นเหมือนกันกลัวเหมือนกันค่ะกลัวที่เราจะไปเกาะเขาหรือเปล่าเพราะว่าด้วยงานของจิด้วยเริ่มจากการเป็นแดนเซอร์แล้วมาเป็นนักร้องแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้มันใช้คนอื่นในการนำทางหรือเปล่า
เออ
มันน่าจะมีส่วนนิดนึงแล้วก็บวกกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยจริงๆว่าตรงนั้นสำคัญกว่าค่ะซึ่งถ้าจริงๆจะมาซีเรียสจริงๆก็คงจะทำงานไม่ไหวคงแบบว่าคงเครียดกว่านี้ค่ะก็เลยพยายามตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเพราะผู้ใหญ่ให้โอกาสเยอะมากจริงๆ
เราไม่ได้คุย
ในส่วน
กับมาริโอบ้างไหมว่า
ส่วนตัวเราได้คุยกับพี่โอบ้างไหมคะ
เออว่า
ก็คงปรึกษาค่ะว่าแบบว่าข่าวมันออกมาเป็นอย่างนี้แบบว่าซีเรียสไหมคือไม่อยากให้พี่เขามีผลกระทบกับข่าวที่จริงๆเกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นจริงๆ
เหมือนเราค่อนข้างห่วงพี่โอในเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้ว
จริงๆก็ห่วงนะเพราะว่าในงานของพี่เขามันคืออาชีพที่แบบว่าสำคัญกับเขาคือเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้กับพี่เขาด้วยจริงๆว่ามันไม่อยากให้ไปกระทบอะค่ะคือ งานของจริงๆกับงานของพี่เขาให้มันแยกออกจากกันเลยดีกว่า
แต่ว่าจริงๆผู้ใหญ่สั่งห้ามว่าแบบห้ามมีข่าวให้พัวพันเรื่องงาน
ผู้ใหญ่ อย่าเพิ่งโอ้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ผู้ใหญ่ไม่เคยมายุ่งเรื่องอะไรเลยค่ะก็ไม่เคยพูดเรื่องข่าวหรืออะไรเลยค่ะแค่ให้เราตั้งใจทำงาน มาตลอด
อืม
แต่งานตอนนี้เราก็พัฒนาตัวเองใช่ไหม
แล้ว
อะไรนะคะ
งานตอนนี้เราคิดว่าแบบเราพัฒนาตัวเองได้ไประดับ
จันจิว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะจากคุณครูจากเพื่อนๆที่ร่วมงานด้วยจากพี่ๆหลายคนค่ะพยายามแนะนำจันจิเรื่อยๆค่ะจากประสบการณ์ที่ได้ลองทำเองก็มีผิดมีถูกลองไปเรื่อยๆอะค่ะ
รู้สึกว่า
คาดหวังว่าจะมีสักชิ้นหนึ่งที่ทำให้เราแบบเปรี้ยงป้างอะไร
เออพีคอะไรอย่างนี้ไหม
ยังไม่คาดหวังขนาดนั้นแค่เรารู้สึกว่าเรา อยากทำให้ดีที่สุดแล้วเรามีโอกาสได้ลองอุ้ยจันจิดีใจมากที่แบบว่าได้ลองเล่นละครได้เล่นซีรีส์ซึ่งมันแตกต่างกันจิดีใจมากที่ได้ทำตรงนั้นก็ ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเปรี้ยงแต่แบบอยากทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นพอ
มันมีผลต่อความสัมพันธ์ของเราไหมคะในอนาคตที่จะพัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออกับพี่โอไหม
จริงๆว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะคะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ไม่น่าจะมาเกี่ยวข้องกันนะเขาบอกแต่ว่าจิเรื่องงานของจิไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานของพี่โออยู่แล้ว
กับพี่โอตอนนี้ก็ยังคุยกัน
คุยกันอะไร
ได้เรื่อยไหมคะ
ไปมาหาสู่
ก็เจอบ้างเจอบ้าง
เขาก็เป็นกำลังใจให้เราตลอดเนาะ
พี่โอ้ให้กำลังใจเราอย่างไงบ้างคะในเรื่องนี้
ก็บอกอย่างเดิมมาตลอดสไตล์พี่เขาอะก็บอกว่าอย่าไปซีเรียสกับข่าวแบบตั้งใจทำงานดีกว่าทำในสิ่งที่เรา
ว่า
รู้ว่าเราต้องทำอะไรรู้ตัวว่าเราคิดอะไรทำอะไรดีกว่า
หรือว่าอีกสักกี่ปี
โอ้ย จริงๆขอไม่พูดถึงเวลาคือเรื่อยๆดีกว่าค่ะเรื่อยๆดีกว่าไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีเหมือนกัน
อัปเดตอาการคุณพ่อหน่อยไหม
อากาศโอ้ย คุณพ่อเหรอคะอัปเดตคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลครับ คุณพ่อช่วงนี้หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะคะคุณพ่อค่อนข้างจะยังไงอะเรื่องสมองตีบเส้นเลือดไปเลี้ยงในสมองแบบว่าน้อยคุณพ่อก็เลยเกิดอาการเหมือนแนวอัลไซเมอร์ช้าหน่อยทำทุกอย่างช้าจะลืมอะไรหลายๆอย่างค่ะแล้วเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเพิ่งกินยาแล้วขาอ่อนแรงก็เลย เพิ่งเข้าโรงพยาบาล
อาการ
เดี๋ยวเสร็จเราจะไปเยี่ยม
ยังมีอะไรที่น่าเป็นห่วงกังวลอะไรไหมครับ
จริงๆว่า มันหนักมาตลอดนะคะแต่เราก็ทำใจมาเรื่อยๆคุณพ่อ ก็เริ่มมีอายุค่ะว่าเขาก็ไม่ได้แก่มากแต่เขาใช้ชีวิตหนัก ก็เลย
รอเขาแล้วอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นอัลไซเมอร์อันนี้ลืมความทรงจำหรือว่าลืมพูดหรือลืมอะไร
ทุกอย่างเริ่มช้าลงแต่ว่ามันยังไม่ถึงว่าเป็นอัลไซเมอร์นะเป็นโรคคนแก่ค่ะคุณหมอบอกว่าให้พยายามให้เขาทำเอ็กซ์ไซส์หรืออะไรบ่อยๆเขาจะได้พัฒนาสมองเขาการพูดการเดินอะไรของเขาอะค่ะแต่ว่าก็ต้องค่อยๆดู
อย่างคุณพ่อก็ป่วยแล้วมันจะมีผลกระทบกับใจเราในเรื่องการทำงานในเรื่องการใช้ชีวิตไหม
เป็นห่วงคุณพ่อค่ะเป็นห่วงคุณพ่อเรื่อยๆแต่โชคดีที่มี ญาติคอยช่วยดูแลแล้วก็มีสาวค่ะ
อย่างเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่เข้า
แต่พี่คุณพ่อจะชอบโทรมาคุยเล่นจะโทรมาเป็นไงทำอะไรอะไรเงี้ยจะโทรมาคุยเล่นกันเรื่อยๆ
อ่า
ก็ต้องรักษาในโรงพยาบาลอย่างเดียวไหมคะหรือว่าไปก่อนแล้วกลับมาพักที่บ้านได้แล้วก็ไปตรวจใหม่อะไรเงี้ย
ก็รักษาจนดีก่อนแล้วก็กลับมารักษาตัวได้ค่ะทานยาคุมอาหารเรื่อย
ตอนนี้
ตอนนี้
ๆเข้าโรงพยาบาลค่ะอยู่โรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ
กำหนดออกอะไรยังไงบ้างไหม
ยังเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูจะ ได้รู้ว่าคุณพ่อเกิดอาการอะไร
ในเรื่องของอาหารบางทีคุณพ่อมีดื้อบ้างไหมคะว่า
เออ
โอ๊ยตอนนี้คุณพ่ออยู่ดีๆคุณพ่อกลายเป็นคนทานน้อยจากเมื่อก่อนทานเยอะอ้วนมากตอนนี้ทานแบบว่าจันจิพาไปทานอาหารเกาหลีทานสองคำอิ่มจันจิแบบเฮ้ยอุตส่าห์พามาทานอะไรที่อร่อยอะไรเงี้ยแต่คุณพ่อเขาอิ่มแล้วอิ่มง่ายอะค่ะ
ไม่ปฏิบัติ
โอเคขอย้อนถามกลับไปนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าพี่โอมีชวนเราไปอยู่ช่องด้วยไหม
แบบชักชวนเราอะไร
โอ้ย
ชักชวนเราไปไหม
อย่างงี้
ไม่นะคะไม่เลยจันจิไม่เคยคุยเรื่องว่าย้ายไปอยู่ช่องไหนหรืออะไรเพราะเรารู้จักเราเริ่มจาก Workpoint เราก็ทำงานที่ Workpoint อยู่อะค่ะแต่ว่าถ้าจะไปทำงานที่ไหนหรือว่ามีที่ไหนติดต่อมาให้ลองไปเล่นหรืออะไรทางผู้ใหญ่เขาเปิดโอกาส มากแล้วจริงๆขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆดีกว่าอนาคตเรายังไม่รู้จริง
อย่างเรื่องสัญญาเองอะไรยังไงมันอยู่ประมาณกี่ปีครับ
สัญญาเหรอคะก็ประมาณ2 ปีอะค่ะ
ก็ยังอยู่กันอีกยาว
อยู่กันอีกยาวค่ะผู้ใหญ่ใจดีน่ารัก
แต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆในวงก็ ทำวงละครอะไร
มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ว่าเรื่องเพลงยังทำอยู่กำลังจะถ่าย
งาน
MV เร็วๆนี้แล้วค่ะอยากจะรีบปล่อยมากๆเลยฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ใช
ะ
่